ที่นี่นะอากาศดีมาก นะครับ มีคุณลุงอยู่ด้วยนะ ลุงโจสวัสดีครับ ลุงยักษ์เนี่ยผมว่านะ น่าจะทำพิธีอยู่ข้างในนี้นะครับพี่ๆสวัสดีครับ สวัสดี PFC ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้ผมพาน้องหญิงเนี่ยมาที่หมู่บ้านลับแลของลุงยักษ์นะครับผม ก็ ผมเนี่ยได้พาน้องหญิงมาเป็นครั้งแรกนะครับ น้องหญิงเนี่ยบอกว่าชอบมากเลยนะ บรรยากาศที่นี่เนี่ยดีแล้วก็เย็นนะครับผมก็เลยอยากจะพาน้องหญิงเนี่ยมาด้วยนะครับ ก็วันนี้แค่จะพาน้องหญิงเนี่ยมาเที่ยวนะ มาเที่ยวในหมู่บ้านของลุงยักษ์นะครับ ส่วนลุงยักษ์เนี่ย ท่านลุงยักษ์เนี่ยน่าจะยังไม่ว่างนะ เพราะว่าอาจจะทำพิธี เพื่อที่จะต้องไปเคลียร์กับพวกนางผีป่านะครับ น่าจะทำพิธีไม่เสร็จ เพราะว่าต้องใช้เวลาหลายวันอยู่นะครับพี่ๆถึงจะเสร็จนะครับ ผมเองก็ไม่รู้นะว่าทำพิธีอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ย ผมจะเจอเจ้ากุมารอีกหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูนะพี่ๆ FC นะ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาถึงในหมู่บ้านแล้วนะครับ นู่นเลยนะครับพี่ๆใช่มีน้ำด้วย
มีน้ำด้วย
นะครับตรงนู้นเนี่ยก็มีน้ำตกนะครับ เป็นน้ำไหลลงมานะสวยงามมาก นะครับผม ก็โอเคทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่านะครับ พาน้องหญิงเดินเข้าไปนะ ก็ก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอคุณละ1ไลค์1แชร์นะครับ1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าผมไป นี่เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย เราก็มาถึงแล้วนะ บรรยากาศที่นี่เนี่ยดีมากๆเลยนะครับผม เธอไปจับต้นไม้นะ
ไหน
เนี่ย
ทำไมอ่ะ
มีรังแตนอยู่เจอไหมนู่นน่ะ เดินไปทางนู้นเลย
เดี๋ยวไปตอนนี้ไม่ได้เลย
อะไรนะ
ไปตอบเยอะไม่ใช่ที่ไม่อยู่
ใช่กระต๊อบเยอะมาก
มีที่
ก็เป็นบ้านเก่าๆแบบเป็นหมู่บ้าน ลึกลับอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนู้นกัน ลุงยักษ์เนี่ยน่าจะอยู่ข้างใน
อยู่หรือเปล่า มีเป็นป่าดับ
ลุงยักษ์อยู่ข้างในน่าจะทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่า
ข้างในน่ะ
ข้างในข้างบนนู่นนะเธอ เพราะว่าเราไม่สามารถเข้าไปรบกวนท่านได้ เพราะว่า ลุงยักษ์กำลังทำพิธีบางอย่างหนึ่ง เราก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่นะข้างในเนี่ยก็ดีมากเลยนะครับพี่ๆมีที่นอน
ที่ ดีเนาะ
ใช่บรรยากาศดีมาก
คนเดียวตื่นเช้ามาก็เจอ
ดีมากเลยนะ บรรยากาศเนี่ยคือดีมาก เดี๋ยว เราจะขึ้นไปดูข้างบนกันไหม เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูข้างบนนะว่า คนอยู่กันหรือเปล่านะครับ นี่นะก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในป่านะพี่ๆ
还是会ขี้
ตรงนั้นก็เป็นบ้านเหมือนกันนะ สะอาดมากเลยนะ อุดมสมบูรณ์อากาศดีมาก นะครับพี่ๆก็บรรยากาศดีมากเลย ลองเหยียบโดนพวก ต้นไม้หรือว่าผักอะไรพวกนี้นะ นี่นะครับบรรยากาศดี
บ้านใครอะเธอ
ไม่รู้เหมือนกัน ก็เป็นหมู่บ้าน ในป่าเนาะ เดี๋ยวมาดูดิเถอะ ไม่รู้มีคนอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ที่นี่นะปลูกหลายอย่างเลยนะ
อุดมอยู่
เป็นไง มีต้นขนุนด้วยนะครับผม
อุดมเนาะ
โอ้บะ ตรงนั้นก็ มีคนอยู่ด้วยนะครับ ที่นี่นะอากาศดีมาก นะครับ มีคุณลุงอยู่ด้วยนะ มึงโจสวัสดีครับ นี่นะ อากาศดีมาก อันนี้ก็กินได้นะเนี่ย ใช่ไหม
อืม
ต้มกินกับน้ำพริก
ต้ม
อร่อยนะทุกคน
ใช่ทำแบบนี้สบายมากเนี่ยได้ไม้เลยอะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะ อันนี้เหมือนเพิ่งจะทำเสร็จ
นี่แหละ ที่จะทำแบบ
เนี่ยน่าตั้งแบบนี้นะ
ไม้ที่แค่ทำรอบๆเป็นตรงหน้าบ้าน
เนี่ย
หน้าบ้านเลยเราก็ทำแบบนี้
ทุกคนนี่ก็น่าจะ
เขาเอาไม้ที่ไหน
เพิ่งทำเสร็จนะครับ นะ
ต้องทำมาเถอะ
ลุงเพื่อเพิ่งทำเสร็จ
ทำหน้าบ้านอืม
สวยนะ ใช่สวยนะครับพี่ๆนี่ แบบสะอาดมาก นะบ้านหลังนี้ก็น่าจะเพิ่งทำเสร็จนะครับผม เมื่อกี้คุณลุงก็ เราก็ได้หวัดดีแล้วนะ ลุงยักษ์เนี่ยผมว่านะ น่าจะทำพิธีอยู่ข้างในนี้นะครับพี่ๆนะครับ มีน้องหมาน้องแมวเยอะมากตรงนี้
ข้างในนี้
ลุงยักษ์น่าอยู่ข้างใน เราไปถามดีกว่านะ เพราะว่าลุงยักษ์เนี่ย ทำพิธีอยู่
อยู่ข้าง
ฝั่งนู้นก็มีหมู่บ้านนะ
ตรงนี้เป็นหน้าบ้านเนาะ ที่นั่งเล่นอ่ะเอาตรงนี้ไป
ใช่ ก็ผมคิดว่าผมกับ น้องหญิงเนี่ยจะทำบ้านไม้อยู่นะพี่ๆนะ
บ้านไม้
ก็สร้างอยู่หน้าบ้านนะครับ หลังคาเราจะไม่ใช้สังกะสีนะ เพราะว่ามันร้อน
อืม
นะครับพี่ FC เธอลองไปดูน้ำไหม
กว้างมากเลยตรงเนี้ย
กว้าง โอ้โห ตรงนี้สร้างบ้านได้อีกหลังหนึ่งเลยนะเนี่ย
ใช่
หลังใหญ่ๆอะเนาะ
นี่คืออะไร
อันนี้เล้าไก่มั้ง ดูน้องไก่ตามมากุ๊ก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  วิ่งมาเต็ม อันนี้ใช่เล้าไก่ปะ
โห
เล้าไก่
ไม่อยู่อ่ะ
ลูกเจี๊ยบ
น้องๆอยู่ก็สบายแล้ว
สบายไหมถ้าอยู่ตรงนี้
ใช่หลังคาแล้วก็สบาย
สบายมากทุกคนผมบอกเลย นั่งแล้วก็เห็นวิวอยู่ ที่นี่สบายมากเลยเธอชอบไหม
ใช่ ชอบมาก อยากอยู่แบบเนี้ย
ทุกคนมีมะขามด้วยนะ เธอลองเด็ดกินไหม มาถือหน่อยดิ ถือกองให้หน่อย ไม่รู้ว่ามะขามเปรี้ยวหรือหวานนะครับ
นี่ค่ะ
เด็ดไม่ได้เลยสูง
นี่ไงลูกเนี้ย
น่ะ
นะ
เนี่ย
อืม
ไม่รู้ว่ามะขามหวานหรือเปรี้ยว
ไม้ เอาไม้ดิ ไม้อยู่ไหน เนี่ยเอาไม้สอย
ไม้สอยไม่ได้เลยมันสูงเลย
ได้
มันก็
บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน
บรรยากาศดีมากเลยเนาะ
ใช่นู่นมีน้ำด้วย
เธอไปดูน้ำตกป่ะฝั่งนู้นมีน้ำตกด้วย ไปทุกคนวันนี้ก็ชิวๆนะครับ พาน้องหญิงเนี่ยเข้ามาในหมู่บ้านเป็นครั้งแรกนะครับ
นี่ค่ะน้ำได้อยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่น้ำ
ซักผ้าสบายเลย
ใช่เลย
สะอาดด้วยนะ ไปอยู่ตรงนี้สะอาดมาก
น้ำใสมาก มานี่เถอะเดี๋ยวพาไปดูน้ำนู้น
ที่เราจะให้
แกนามาตู้มงโจ
นี่
เม อีมอ มีน้ำตกด้วย
อืม
น้ำสายนะ น้ำเนี่ยเป็นคนละเส้นนะครับพี่ FC
โคตรสบายเลยดูสิมาอาบน้ำได้สบายเลยอ่ะ
ใช่ ที่บรรลุฟอ
ที่นี่ก็เย็นมาก
ใช่ตรงนี้นะ น่ามาผูกเปนอนมากเลยนะตรงนี้
ตั้งแคมป์ก็ได้นะ
นี่ก็เป็นต้นโพ ทุกคนเป็นต้นโพเอ้ย ต้นสายหรือว่าต้นโพไม่รู้ น่าจะเป็นต้นสายนะครับต้นนี้ต้นใหญ่มาก ไปเถอะ เดี๋ยวเราไปนั่งที่บ้านดีกว่า ระวังเหยียบโดนของลุงเขานะ
เนี่ย
เนี่ยพวกหญ้าไอ้พวกเนี้ย บ้านหลังนี้เป็นน่าจะเป็นบ้านของลุงยักษ์ บรรยากาศนี่คือแบบดีมาก น้ำเนี่ยออกจะสีแบบ ออกฟ้าๆนะ
ไหน
เขียวๆฟ้าๆนะทุกคน นี่ฝั่งนี้ก็ปลูก ดูต้นกระเจี๊ยบ
อืม
น่าไปทำแกงเปรี้ยวมาก นะดกมากเลยนะทุกคน
ให้สอน
นี่นะดกมากเลยนะครับ บรรยากาศดีมาก อากาศดีมาก นี่นะครับ ตรงนี้ก็มีสะพานด้วยนะ
นี่
นี่เลยนะครับ ขึ้นมาดีๆดิเดี๋ยวก็ร่วงลงไปหมดหรอกป่านนะ มาดิเธอ
ไม่
มาดิ เดี๋ยวมาดีนะ ไม้เนี่ยก็จะผุพังแล้วนะแต่ว่ายังมาตรฐานอยู่ นะครับผม นี่ทุกคนก็
มันอยู่ที่ดี
มีหิ้งพระด้วยนะครับ เนี่ยนะถ้าเราอยู่บนบ้านเนี่ย สบายเลยนะทุกคนนี่ มองวิวได้สบายเลยอะ
มันที่เหรอ มันที่
ลุงยักษ์ บ้านลุงยักษ์เนี่ย เป็นกระต๊อบของลุงยักษ์นะ ก็โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมก็จะพา น้องหญิงเนี่ยเดินชมบรรยากาศก่อนนะครับ ก็ ชมบรรยากาศบริเวณแถวนี้นะ ก็เธอชอบหรือเปล่า
ชอบมากอยากอยู่แบบนี้มาก
น้องหญิงเนี่ยชอบมากเลยนะบรรยากาศ นะครับเมื่อกี้เราก็พาน้องหญิงขึ้นไปข้างบนนะแล้วก็เจอคุณลุง อยู่คนหนึ่งนะ เขาเนี่ยก็กำลังจะสร้าง ไม่รู้ว่าสร้างบ้านหรือเปล่านะครับผม นะครับก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ย มานั่งพักก่อนนะเพราะเราก็เดินสำรวจดู รอบๆหมู่บ้านแล้วนะครับก็หมู่บ้านหลังนี้เนี่ย
สบายมากเนาะ
อยู่ ในป่าค่อนข้างที่จะลึกเลยนะครับผม นะครับโอเคทุกคนเมื่อกี้นะครับพี่ FC มีป้าคนหนึ่งนะลงมาถามว่ามาหาใครนะครับผมก็เลยบอกว่ามาหาลุงยักษ์ แล้วก็พาน้องหญิงเนี่ยมาเที่ยวด้วยนะครับ ก็ ผมถามว่าลุงยักษ์เนี่ยเขาอยู่ไหม ป้าบอกว่าลุงยักษ์เนี่ยอยู่ข้างบนนะครับเราเนี่ยไม่สามารถเข้าไปหาได้เพราะว่าลุงยักษ์เนี่ย กำลังทำพิธีอะไรบางอย่างนะครับพี่ๆ ก็เหมือนเขา นั่งอธิษฐานจิตอยู่ในบ้านข้างในห้องนะครับผม ก็เราไม่สามารถเข้าไป หาได้นะครับ ตกใจมากนะที่ป้าเขามานะเราเนี่ยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะก็ต้องขออภัยนะครับ ก็เรากำลังนั่งอยู่กับน้องหญิงอยู่ข้างบนบ้านนะแล้วก็มีป้าเนี่ย มาถามเรานะครับ ก็เขาถามว่าเราจะกลับกันตอนไหน นะพี่ๆเพราะว่า ถ้ากลับไปนะต้องรีบกลับไปนะเพราะว่ามันอันตรายนะครับในป่านะ ป้าเขาบอกผมมานะครับ ก็สักพักหนึ่งเราก็จะเดินกลับแล้วนะเดี๋ยวจะพาน้องหญิงเนี่ยเดินบริเวณแถวนี้ก่อนนะ ก็อยากจะ ถ้ามีโอกาสนี้เรามานอนไหม
ได้
นะ <laughs> เดี๋ยวเราจะลองขอ คุณลุงยักษ์ดูนะครับพี่ๆแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้หรอก เผื่อลุงยักษ์เนี่ยจะให้นอนนะครับบรรยากาศน่าจะดีนะทุกคน เดี๋ยว บรรยากาศเนี่ยน่าจะดีนะครับทีนี้ผมบอกเลยนะน่าจะหนาวมากๆแหละ ขนาดแถวบ้านผมเนี่ยยังหนาวเลยนะถ้าในป่าแบบนี้ไม่หนาวนี่ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราก็จะเดิน ชมบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ
ไม่ต้องใช้พัดลมก็เย็นแล้วนะ
ใช่ไม่ต้องใช้พัดลมก็เย็นแล้วนะครับนี่นะ
สบายมาก
ใช่นี่เลยนะครับทุกคน น้องหญิงเนี่ยก็นั่งอยู่ นะครับผม ก็บ้านหลังนี้เนี่ย ลมเย็นมากเลยนะครับ นะ นู่นบรรยากาศดีมาก ก็โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะ เดินชมบรรยากาศสักพักเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งสักพักใหญ่ๆแหละทุกคนครับเดี๋ยวเราก็ค่อยเดินกลับนะครับ แปลกมากวันนี้เราไม่เจอเจ้ากุมารนะครับ ลุงยักษ์เนี่ยน่าจะไม่ได้สั่งเจ้ากุมารเนี่ยออกมาหาเรานะ ก็ ถ้ามารอบหน้าอีกนะผมจะเอา ของกินเนี่ยมาให้เจ้ากุมารด้วยนะครับพี่ๆ ครับผมก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา เดินนั่งพักก่อนนะครับ นี่นะครับพี่ๆก็ น้องหญิงเนี่ยนั่งอยู่ข้างในบ้านนะก็ระหว่าง รอผมก็เดิน ดูบรรยากาศนะครับ โหน้ำเย็นมาก นะตรงนี้เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากนะครับ นี่ทุกคน เจอผักกูดด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ามีต้นอ่อนหรือเปล่านะ โอ้ตรงนี้มีรังแตนด้วยนะพี่ๆเมื่อกี้ผมเจอรังแตนบินอยู่ตัวหนึ่งนะครับไม่รู้ว่ารังของมันเนี่ยอยู่ตรงไหนนะ เจอไหมนี่ ไม่รู้ว่ารังของมันเนี่ยอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนที่นะครับนุ่นทุกคนผมเจอมะกรูดอยู่ฝั่งนู้น เป็นมะกรูดป่านะครับ นี่เลยนะ โห อ่อนๆเยอะมาก แต่ว่าเราไม่เด็ดดีกว่านะปล่อย ให้มันโตแล้วก็ให้คนในหมู่บ้านเนี่ยกินดีกว่านะครับ นี่นะ มีทั้งใบบอนแล้วก็มะกรูด นี่นะต้นมะกรูดป่า โอ้โหใบยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่ๆครับ อีกอย่างนะ มีหอยด้วยนะ นี่ เขาเรียกว่าหอยเชอรี่นะครับ อันนี้เนี่ยมันลูกเล็กไปนะครับผม นี่เดี๋ยวผมจับให้ดูนะลูกใหญ่ นี่ นี่นะทุกคน หอยเชอรี่นะครับผมไม่ใช่หอยเชอรี่นะเป็นหอยจุ๊บนะครับผมว่าปลาเนี่ยน่าจะเยอะนะตรงนี้ น้ำเนี่ย ค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะครับพี่ๆข้างหน้านู้นก็เหมือนจะมีพวก ผักกูดเนี่ยน่าจะเยอะอยู่นะครับ ที่นี่อุดมสมบูรณ์มาก เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยผมก็จะพา น้องหญิงเนี่ยกลับแล้วนะครับ ทุกคนเพราะว่า เราเนี่ยมานานแล้วนะ ก็ เราก็ได้ไปคุยกับคุณลุงคุณตาด้วยนะครับ อยู่ข้างในนู่นนะครับผม ไปเดี๋ยวเรา ไปหาน้องหญิงกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะพาน้องหญิงเนี่ยกลับแล้วนะครับ เพราะว่าเรามาเนี่ยนานแล้วนะ ก็โอเคนะครับพี่ FC เดี๋ยวผมเนี่ยขอปิดคลิปเลยดีกว่านะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะพี่ๆท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอ คนละ1ไลค์นะครับ1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ต้องรอลุงยักษ์เนี่ยพร้อมนะ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ ต้อง ไปจัดการกับพวกนางผีป่ากันด้วยนะ ผมเนี่ยก็ไม่เจอนางผีป่าเนี่ยมาหาผมเนี่ยหลายรอบแล้วนะครับ ก็หลายวันแล้วนะตั้งแต่ที่ผมเนี่ยนำผ้าถุงเนี่ยไปคลุมหัวนางผีป่านะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยผมไม่เจออีกเลยนะครับ ไม่รู้ว่า พวกนางผีป่าเนี่ย อาจจะ กล้ามายุ่งวุ่นวายกับผมอีกหรือเปล่านะ แต่ว่าพวกมนต์ดำหรือว่าของอวิชชาเนี่ยอาจจะเสื่อมลงไปนะครับ เพราะว่าโดนผ้าถุงที่เลอะประจำเดือนนะครับ ก็เลอะประจำเดือนนั่นเองนะพี่ๆ แล้วก็ไปคลุมหัวของพวกมันก็เสื่อมหมดนะครับ ก็โอเคทุกคนครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าผม สวัสดีครับ